วงโยธวาทิตโรงเรียนเทศบาล1บูรพาวิทยากร ระดับความสามารถ เหรียญเงินครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับ อีก4โรงเรียนครับ วงโยธวาทิตโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการ และนี่คือทีมจากโรงเรียนเทศบาล1บูรพาวิทยากรจังหวัดนครราชสีมานะครับ เมื่อสักครู่นี้ วงโยธวาทิตโรงเรียนเทศศิลป์สุปราการก็ได้บรรเลงไปแล้วแต่เป็นรุ่น Top Division ใช่ไหมครับ เขาจะกลับมาอีกในรุ่นนี้ครับ เพราะเขามีจำนวนคนที่ค่อนข้างมากก็เลย มาทั้งสองรุ่นครับตอนนี้พวกเขาก็รอพร้อมอยู่แล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับให้กับวงโยธวาทิตโรงเรียนเทพศิรินทร์สมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการครับ